ใกล้พญานาคน่าจะมีสักตัวเท่าพญานาค <laughs> พอมีพญานาคสักตัว ไม่มี ไม่มี มีแต่มันไม่กัด แปดโมงนะ โดนครับ โอ้มากัดแล้ว เต็มปากเลย ก็ไม่มีตัวเลยนะ มาแล้วเต็มแรกเช้านี้ พุ่งออกมากัดเลย วัดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับประมาณขีดหน้าครับ เต็มปากแล้ว เดี๋ยวที่กัดเม่นยางแค่บ่ ตัวที่ผมเอา เอากาวร้อนหยอดนะครับ ปากมันฉีกครับเอากาวร้อนหยอดอยู่ครับ มันยังใช้ได้ ผมใช้มาหลายครั้งครับยังไม่ ลอกไม่ปริเลยครับ กาวร้อนครับ ปากมันฉีกมากเลยผมเลยเอากาวร้อนกาวร้อนหยอดนะครับ วิธีการทำ วิธีการหยอดผมมีคลิปอยู่ครับคลิป คลิปสองคลิปที่ผ่านมาครับผมตามไปดูได้ครับผม มาแล้วครับแต้มได้ครับผม ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ